ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະພາມາທ່ຽວ มาติดเกาะนะทุกคนนะ สบายดี โบ้พาเที่ยวพากิน วันนี้มาเที่ยวเกาะ แล้วก็เลยทำงาน มาทำงานด้วย สบายดีทุกคน ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยที่ FC โบ้พาเที่ยวพากินนะครับ วันนี้มาเที่ยวเกาะพารวย ไปดูกันเลยครับ นี่ อันนี้เป็นเกาะพารวยนะครับ มีแต่เศษไม้เศษขยะ ตรงเรือ ในภูเขา มาเที่ยวทะเลกันไหมทุกคน สบายดีทุกคน โบ้พาเที่ยวพากิน มาเที่ยวทะเล สวยงามมาก มีวิวสวย แล้วก็มาทำงานอยู่ที่นี่ด้วย สบายพี่น้อง ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທັງຝັ່ງລາວແລະຝັ່ງໄທ ມາທ່ຽວເດີ້ ຢູ່ເກາະພາລວຍ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มาเที่ยวได้นะทุกคน ที่นี่จะมีบ้านคนตั้งบ้าน มีท่าเรือ มีเกาะเล็กๆ น้อยๆ ชมวิว สวยมาก ดู สวยมากทุกคน แต่ว่าที่นี่เขาเพิ่งมาตั้งบ้าน หมู่บ้านใหม่ มีชายหาด มันก็จะรกด้วย เขายังไม่พัฒนา ทะเลสวยมาก แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว มีแค่คนเขากำลังสร้าง พวกช่าง พวกอะไรมาทำงานอยู่ที่นี่ สร้างบ้าน สร้างโรงไฟฟ้า แต่ไม่มีไฟฟ้า กลางเว็นไม่มีไฟฟ้า กลางคืนมีไฟ ทะเล ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ทุกคน แมงกะเบื้อ คือภาษาไทยเรียกว่าผีเสื้อ มันจะมาบินตอมดอกไม้ ทุกคน โอ้โห เยอะแยะ
นี่คือการสำรวจป่า
นี่เราก็ขุดได้ปู ปูทะเล นี่ มีอาหารเยอะ เอ๊ะ เอ้ย หนีบมือ ได้ปูทะเลทุกคน ชัดมาก ได้ปล่อยไปแล้ว ปล่อยลงทะเลแล้ว ที่นี่ก็มีโขดหิน พวกหินเล็ก หินน้อย หินใหญ่ รวมตัวที่นี่ โอ้โห สุดยอดมาก นี่ทุกคน มีผาเล็กน้อยตรงแคมทะเล สวยงามมาก ฝากติดตามช่องโบ้พากินพาเทื่ยวหน่อยเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาเที่ยวทะเลนะทุกคน ครับทุกคน มีเขา คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนิดนึง